สวัสดีครับท่านผู้ชม พาไปดูทีมงานเจ้าผานะครับ บิวรถ ซ่อมรถครับ ก่อนขึ้นนาปี อยู่กับขุนบูรพา ไม่ใช่ดิ ขุนบูรพาหรือขุนอะไรนะ สข ที่แปลว่าสัตว์ขุน
ตัดขน
<laughs> คันนี้ ทำอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ทำอะไรบ้างนะนาย
ไอเปลี่ยนลูก roller อย่างเดียวพี่
อ๋อโซ่ยังใหม่อยู่เลยนี่มา
โซ่เพิ่งเปลี่ยนไป
โอ้โซ่เพิ่งเปลี่ยนไปนะท่านผู้ชมแล้วก็ รื้อดูไหมเกียร์รื้อดูแล้ว
เกียร์รื้อว่าพี่ขุน
เดี๋ยวเปิดดู
เปิดดูน้ำมันก็ถ้าไม่มี น้ำมันใสก็โอเค
งานเร่งรีบ
หมดยังข้าวแถวนี้บ้านเราเนี่ย
หมดมั้งไอ้บ้านเราอยู่บ้านเราอยู่หมดแล้ว
นาปังบ้านเรา
บ้านเราก็
แถวเนี้ยนะ
เหลืออยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งไหน
หนองตอง
หนองมะตองก็เหลือน้อยแล้ว เหลือแต่งานเก็บ
นี่เหรอไปกระบินนะ
เนี่ยไปพรุ่งเนี้ยต้องเสร็จวันเนี้ย
กระบิน ไปเดียว
มันต้องเสร็จวันเนี้ย
ไม่มีอะไรใส่ roller อย่างเดียว
เรื่องเดียวแล้วก็ปั๊ม
ฝั่งนู้นเสร็จยัง
แต่ปั๊ม
ฝั่งโน้นใส่ปั๊มนี่ปั๊มนี่
ปั๊มเป็นไรอ่ะ อันนี้ถอดไปทำอะไรปั๊ม
เปลี่ยนกับพี่คมไง
เปลี่ยนกับไอ้คันนู้นคันนู้นสลับไป
อ๋อ
ตอนแรกใส่ข้างใน23ข้างนอก22
<laughs>
ขับไม่ได้
ไม่รู้จะเดิน
แรงข้างไม่แรงข้างใช่ไหม
ไม่รู้จะไปทางไหนดี
คันนี้นะครับท่านผู้ชมที่เปลี่ยนเครื่องยกเครื่องใหม่ด้วยนะท่านผู้ชม อะไร 6HH เนาะ เป็น 6HH ครับท่านผู้ชม ของเก่ามันของอะไรอ่ะขุน ตัวเครื่องตัวเก่า
หัวเคมั้ง
6HK เหรอ ไม่แรงไหมแรงกว่าเดิมป่ะ
แรงอยู่พี่
แรงนะ
แล้วก็เดินหน่อย ก็ใช้ได้
นี่ครับท่านผู้ชม ก็น่าจะเป็นเกือบทุกอู่นะ ก็ช่วงนี้ช่วงจะขึ้นนาปีอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับ แล้วไปตกไหนปีนี้
กระบินพี่
กระบิน
พี่น่ามาถ่ายนี่ว่านาเจ๊อ่ะตีเลนอ่ะเอารถตีมาตีอ่ะ
รถใครมาตี
รถที่แปลงยาวรถใหม่ด้วย ของพอเจริญอ่ะ
รถแท็กเหรอ
ใช่ ตู้แอร์รถใหม่เลย
ตีวันไหนอะ
ตีไป เมื่อวานนี้พี่
ตีโหตีเสร็จไปแล้วดิ
เสร็จแล้ว
วันนี้พอเจริญก็ตีนู่นน่ะแหลมไอ้หนองวะตองอ่ะ
รถใคร
สงวนศักดิ์
อ๋อ
ตีนาเจสีอ่ะ
โอ้ยเอาแปลงนั่นนะ
แปลงวัดมะเรีย นี่ roller มันแตกไงแตกมันมาห้อยแล้วไง
โอ้ไม่ได้เปลี่ยนมา2 ปีมั้ง ไปแล้วอ่ะ
ว่าไปตายรถตีดินช่างสดไม่มีเวลาไปเลยอยู่กะกลางวันเอ้ยกลางวัน3 อาทิตย์เลย
พี่ได้ไปถ่ายของพี่สดนะ
ไปตอนรถเสร็จไม่ได้ไปดิเสียดาย รถตีดินน่ะ
เสียดายไม่ได้ไปดูด้วย
ไม่ได้ไปดูตอนนี้เขาลองไง
โอ้เขาหมุนโคตรแรงอ่ะ
ฮะ
หมุนอ่ะเขาเห็นเขาลงคลิปอยู่
เสียดายอ่ะ แล้วไปอยู่ไหนช่างสดตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ทำอยู่บ้านพี่โด่ง
ขึ้นรถอะไรอยู่ตอนนี้
ทำตู้พี่
อ๋อขึ้นตู้อยู่
เนี่ยครับลงอยู่บ้านพี่โด่ง
แล้วทำไงลูกน้องไม่มีลูกน้องเนี่ยมาอยู่นี่หมดแล้ว
ช่างตาย
ช่างตาย
เจอช่างตายให้
เห <laughs> ลือช่างตายคนเดียว
ช่างตายโมดิฟาย
ไว้ขึ้นตู้
บรรลัยรวมช่าง
สองคนทำได้อยู่ขึ้นตู้อ่ะ ถ้าขึ้นไปหมดเลย ลำบากหน่อยอันนี้แค่ขึ้นตู้อย่างเดียว โอ้และไม่ทันมั้งคุณวันนี้ ไม่ทันลงวันนี้
ไม่ทันก็ต้องทันนะพี่
เอากลางคืนด้วยไหม
กลางคืนก็ด้วย
เอา ถามเจที่จ้างป่ะ
นี่ไงมาพอดีเลย
<laughs>
หิวเบียร์หิวเบียร์
ตะแก่มาพอดี
เฮ้ยเบียร์เหลือว่างในตู้อ่ะ
หลายไร่ไหมพรุ่งนี้ไปกี่คันน่ะ
คันเดียวพี่ เอาเปิดงานก่อน
เป็นนาอะไรนาปีเหรอ
เข้าไอ้
ข้าวเบาอ่ะกอขอ
เข้าดอ
ข้าวดอข้าวเบาดิ เป็นข้าวนาปี อ๋อเปิดทุ่งนะท่านผู้ชม กบินบุรี วันนี้ก็ต้องเร่งมือกันจำหนับพอดี วันนี้ก็ต้องทำโอด้วยเปลี่ยน roller แตกว่าล้อนำ โอ้ล้อนำแน่นอยู่ โอ้เป็น roller โซ่ใหม่ แค่นี้ก็หรูแล้ว แค่นี้ก็ 100% แล้วเนี่ย แล้วก็ห้องเกียร์ ถ้าถอดมา น้ำมันใสก็ไม่ต้องรื้อ เครื่องก็เพิ่งจะยกขึ้นใหม่อะเครื่องเปลี่ยนใหม่ โอ้ ทุ่งกระจายปีนี้ แล้วปั๊มอยู่ไหน
นู้นเลย กลางคืนก็ใส่ปั๊ม50ท่อ ยกอันนี้ไปใส่
ตายดิ สว่างคาตามั้ง
ก็คงจะเป็นทรง
<laughs> เสร็จหรือเปล่าสว่าง สนใจจ้างได้นะ
เอาเลยพี่จ้างเลยจ้างได้พี่จ้างกินเบียร์
<laughs> ช่วงบนก็ไม่มีอะไรแล้วนี่เนาะเพิ่งจะทำไปไหมหรอ โอ้แต่นาปีไม่ต้องทำอะไรแล้วช่วงบน กลับมาจากนาปีก็ต้อง ทำใหม่พวกซีรอบ พวกน็อตตอ นาปีก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเข้าออกเท่าไหร่นะครับ บางอู่ก็เรียบร้อยครับจอด standby ซ่อมเรียบร้อยแล้วบางอู่ก็กำลังเลยเร่งมือกันเลยนะครับช่วงนี้ ใกล้เข้ามาแล้วครับอีกเดือนกว่า จะเป็นข้าวหนักนะช่วงนี้ก็เริ่มเกี่ยวข้าวเบาเนี่ยบางที่เห็นลง อันนั้นก็ลงเริ่มเกี่ยวข้าวเบาแล้วก็มีนะทางภาคอีสาน เขาเรียกข้าวกอขอ ท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งนะ ไปดูรุ่นเก่ารุ่นเก่าก็หยอดน้ำมันโรลเลอร์ด้วยโอ้แกยังหยอดไหวนะ เดี๋ยวไปดูลุงบุญแกหยอดน้ำมันโรลเลอร์แป๊บนึง จอดอยู่ข้างบนอีกคันหนึ่งนะ น่าจะเหลือ2คันสุดท้ายแล้วนะครับที่เหลือก็ซ่อมเสร็จหมดแล้ว โอ้โหเหลืองต่อยหมดเลยครับท่านผู้ชมใหม่หมดเลยนะครับ ธงกระจายแน่นอนปีนี้โซ่ใหม่ อันนี้ไม่รู้ใส่คันไหนนะ ใส่คันนี้ โซ่ใหม่ใบเก่านะครับท่านผู้ชม อันนี้น่าจะรอยรื้อ นี่รื้อเช็คห้องเกียร์ไปแล้วนะครับ รื้อเช็คห้องเกียร์ไปแล้ว ฝั่งนี้คันนี้โรลเลอร์ฝั่งนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพิ่งจะเปลี่ยนไปเมื่อเร็วๆนี่โรลเลอร์ใหม่ โรลเลอร์ใหม่ล้อนำเพิ่งจะทำไป เปลี่ยนลูกปืน ใหม่ ตอนนี้ก็มีทำเปลี่ยนโซ่ แล้วก็ เปลี่ยนโรลเลอร์ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ยกแถบเลย ใหม่หมดเลย โอ้โห 100% แน่นอนครับท่านผู้ชมแล้วกองอยู่นี่ roller standby รออยู่นี่อีก ไงลุงบุญ นี่ครับตำนานนะครับตำนานเด็กรถเกี่ยวที่ยังมีลมหายใจอยู่ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยไหวนะร่างกาย แล้วก็หูไม่ค่อยได้ยิน
ทำ roller
ทำอะไรเนี่ยหยอดน้ำมัน เมื่อก่อน roller ได้มานะท่านผู้ชม ได้มานะสมัยผมที่ผมขับมันได้มาปุ๊บ ซื้อมาจากร้านนะต้องมาถ่ายน้ำมัน
นี่น้ำมัน
ถ่ายน้ำมันออกก่อนนะน้ำมันที่มาจากร้านเขานะถ่ายของใหม่ออกหมดเลย ของใหม่หรือของเก่าของที่อยู่ใน roller เนี่ยครับถ่ายออกไว้ประมาณคนนี้จะเป็นคนจัดการนะ
มาใหม่ๆน้ำมันมันแห้งมันดูจากผม
เขา จะถอดคว่ำทิ้งหมดเลยประมาณคืนนึง คว่ำนี่ก็จะเป็นเหล็กราง
มาใหม่ๆน้ำมันมันแห้ง
ทิ้งไว้คืนพอมันแห้งปุ๊บพอมันแห้งแล้วก็เอาน้ำมันหัวเชื้อ เป็นหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับท่านผู้ชม
แล้ว ลูกเก่าถ่ายน้ำมันแล้วใส่น้ำ
เป็นน้ำมันหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เอามาหยอดแทนใส่แทนนะ เป็นแต่ก่อนนะสมัยก่อนนะคนนี้เขาจะเป็นคนจัดการเรื่อง roller เลย
เอาน้ำมันเกียร์นะ
มันหัวเชื้อแล้วก็เติมเข้าไปนะเติมเข้าไปอีกประมาณอีก2 วันนะครับตั้งไว้แล้วก็หยอดไปเรื่อยๆหยอดไปเรื่อย จนมันแบบว่าลมไม่มีนะครับพอเราหยอดไปปุ๊บมันจะมีลมดันออกนะดันออกจากตัว roller ต้องรอให้มันแบบยุบไปแล้วก็มาเติมใหม่ยุบไปแล้วก็มาเติมใหม่จนมันเต็ม ถึงมาใส่น็อตนะใส่น็อตหัว
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม แล้วก็ปิดทิ้งใส่ทนนะครับท่านผู้ชมทน
นี่
เนี่ยคนนี้จะเป็นคนจัดการนะเดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยไหวแล้ว คนนี้จะเป็นคนจัดการเรื่องนี้หมดเลย แกจะต้องผ่านมือแกทุกคนนะครับแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว
ดีด้วยนี่
สุดยอดเลยคนนี้เรื่อง roller เรื่องอัดตะระบีนี่ไว้ใจแกได้เลย ตะระบีนี่ ถ้าใครได้แกเป็นเด็กรถนะสบายเลยไม่แทบไม่ต้องทำอะไรตอนเช้าตื่นมาเช้านี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ยาปียังไม่อ่านเลย
ตื่นเช้ามาในคนขับตื่นมาขับรถได้เลยแกจะเป็นคนอัดจระบีเติมน้ำมัน เช็คน้ำมันเครื่องเติมน้ำเป่ากองคนนี้คือเคยเป็นเด็กรถผมอยู่ครั้งหนึ่ง โอ้โหไว้ใจเลยคือว่าคนขับมาก็ขึ้นขับได้เลยอ่ะคือเช็ครถเลย
เช้ามาเจาะเลือดง่วงนอนยิบหาย
สุดยอด ดิน
เจาะเลือด
เกี่ยวเสร็จปุ๊บเย็นดึงดินดินไม่มีกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมดึงดินออก
เฮ้ยเขาทำอยู่ตรงนู้นน่ะ
จากช่วงล่าง
เฮ้ย
โอ้ ฮะ
ทำอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไปมาแล้ว
ว่าไอ้ขุนมา
ตอนนี้ก็อาจจะสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะว่าเนาะคนแก่นะท่านผู้ชม หูไม่ค่อยดีแล้วก็อยู่กับเครื่องจักร มานานนะท่านผู้ชม
ให้เอาลูก
มาหลายสิบปีอ่ะ
มา หยอดน้ำมันว่าขี้เกียจ
ต้องยอมรับ ต้นตำรับอะไรคนนี้เขาพอขับได้นะครับท่านผู้ชมขับลงได้อย่างเดียวแต่ว่าขับขึ้นไม่ได้นะท่านผู้ชมขับลงเทรลเลอร์ได้
เหนื่อย
แต่ขับขึ้นนี่ยังไม่เคยเห็นแกขับนะแล้วก็
จะไปนอนแล้วง่วงนอน
ขับไปคือสมมุติว่าเราเป็นคนขับเทรลเลอร์ด้วยขับรถเกี่ยวด้วยเราก็ไปจอดขับเทรลเลอร์ก็ได้ลงแกก็ขับรถเทรลเลอร์ลงแล้วก็ไปจอดกันนะได้
ผมก็เคยขับรถเกี่ยวมาก่อนด้วย
<laughs> จอดเลย
ตัวเองก็เคยขับรถเกี่ยวมาก่อนนะ
โอ้เห็นยิ้มได้ผมก็สบายใจเลยเนี่ยไม่ได้เจอกันนานโอ้
อืม
เอาใครผมว่าต้องมีคนจำแกได้แหละเพราะว่าแกอยู่รถเกี่ยวมาอย่างน้อย 20 ปี ผมคิดว่าแกต้องมีคนจำได้แหละ คนเห็นจะอ๋อ ตะบุญ ลุงบุญนะครับจะเป็นเสื้อแดงสมัยก่อนจะเป็นเสื้อแดง
ได้ต้องมีคนจำ
เสื้อแดงหมวกแดงไปทางภาคอีสานนี่จำแกได้หมดทุกคนโอ้โหจุดเด่นของแกเลยคือเสื้อแดง เรื่องเช็ครถไว้ใจแกได้เลย สุดยอด ไปไหนอ่ะคุณ อ๋อไปฝั่งโน้นใช่ไหมโอเคโอเค
อยู่โรงนู้นน่ะ
ช่วงนี้ก็มันซ่อมรถมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะท่านผู้ชม เงียบมาทุกวันนี้ ถ้าจะเป็นรุ่นผมนี่โอ้โหแบบ คือเช็ครถกันสนุกสนานมากเลยคือว่า ถือแรงกันนะท่านผู้ชมถือแบบถือแรงกันทำอ่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือแป๊บเดียวก็เสร็จ เดี๋ยวนี้ก็
ไว้เอาลูกเก่ามาหยอดน้ำมัน
แทบจะเช็ครถใครรถมันแล้วอ่ะคือว่ามันไม่เหมือนแต่ก่อนนะ ผมว่านะมันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันไม่เหมือนแต่ก่อนซ่อมรถกันนี่สนุกเลยนะ คือว่าเช็ครถแข่งกันเลยดีกว่าพูดง่ายๆคือว่าเช็ครถแข่งกันเลยคือว่าไปห้ามแป๊กเลยครับไปนี่ต้อง 100% เลยเกือบร้อยไม่ร้อยก็เกือบร้อยฮะ 90% ขึ้นไปต้องได้นะสภาพรถ คือเช็ครถแข่งกันเลย แล้วเรื่องอะไรถ้าอะไรครบแบบนี้ด้วยโอ้โหยิ่งมีกำลังใจซ่อมนะ คนขับถ้าเห็นแบบว่าอะไรเป็นแบบใหม่หมดเลยเนี่ยยิ่งมีกำลังใจซ่อมนะครับเพราะว่าคนขับก็จะได้เงินช่วงนี้นะครับช่วงนาปี เท่าแก่ก็จะได้ช่วงนาปีคนขับก็จะได้เงินช่วงนี้เยอะ นาปังก็เกี่ยวไปใช้ไปเกี่ยว 3.2 เกี่ยว 5.1 ก็ประมาณนี้ จะได้เงินกับช่วงนาปีประมาณ10 กว่าวันฮะ10 กว่าวันนี่ เต็มที่20 วันนี่ดันอย่างเดียวเลยมีแรงดันดันอย่างเดียวถ้ามีข้าวให้เกี่ยวนะครับ สมัยนี้ก็รถเยอะนะไม่รู้ว่า ยอดไร่อาจจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะไม่เหมือนสมัยผมนะ เดี๋ยวนี้รถเยอะไปทางภาคอีสานก็รถเดี๋ยวนี้คนทางก็ซื้อรถเยอะนะ เรื่องอะไรก็ไม่ต้องเอาไปเยอะนะทุกวันนี้อะไรมีทั่วประเทศ ที่ไหนก็มีอะไรขายร้านอะไรเยอะ โอ้โห นี่ทุกอย่างขอให้ช่วงล่างเต็มร้อยอย่างเดียวท่านผู้ชม ช่วงล่างเต็มร้อยคือสบายใจได้เลย ช่วงบนก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย อาจจะมีจุกจุกจิกกลางนาก็ไม่ใช่ปัญหานะ
คันมึงแหละ คันเนี้ยมึงขับแหละ
<laughs>
คันผมเคยขับแล้วเนี่ย
โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม อู่ไหนซ่อมถึงไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์มา ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
จะมาแล้ว
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม
คุณจะหมดแล้ว
สวัสดีครับ
มา
นี่คนจุดไล่นกก็ไล่ไปเพิ่งจะทำก็มีนะครับเพิ่งจะเริ่มทำ ไปแล้วครับท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าครับ